สวัสดีครับ ผมกานภัทร เสศิรินทร์ครับ นักศึกษาปริญญาตรีชั้นปีที่1ครับ สาขาเทคโนโลยียานยนต์นะครับ ครับ ผมจะมา แนะนำวิธีการใช้ Google Slide นะครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็ไปที่บัญชี แล้วก็ล็อกอินนะครับ ผม ครับก็ทำการป้อนรหัสเข้าไปนะครับ ครับผม ทีนี้มาถึง ข้างหน้านี้ก็ไปที่แถบ Google นะครับ ก็ลงมาด้านล่างก็ไปที่สไลด์นะครับ ครับวิธีการใช้ Google Slide นะครับ หลักการมันก็คล้ายๆกับPowerPoint นะครับ นี่การสร้างไฟล์เอกสารก็ที่วางนะครับ ครับ ทีนี้ ก็จะเป็นหน้าต่างแล้วก็แถบเครื่องมือนะครับ ทีนี้อันนี้เป็น สร้างไฟล์ชื่องานนะครับ แล้วก็ลบ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ทีนี้พอเรา ตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็ ไปที่ข้างหน้าครับเพื่อตั้งชื่อหัวข้อเรื่องนะครับ ครับ ทีนี้ เราก็สามารถ ตกแต่งได้เหมือนคล้ายๆกับ PowerPoint นะครับเราก็ไปที่ ธีมนะครับ นี่เราก็เลือกสามารถเลือกไว้ว่าเราจะเลือกธีมแบบไหนนะครับ แล้วก็กดคลิกเพื่อไปแล้วก็ สามารถเปลี่ยนสีหรือตัวอักษรอะไรก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะ เพิ่ม งานหน้าอีกหน้าหนึ่งก็สามารถที่จะกดบวกสไลด์ใหม่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็น ที่เราจะเติมข้อมูลหรืออะไรลงไปนะครับทีนี้เวลาเราจะแคปรูปนะครับ เราก็สามารถที่จะ เลือกรูปได้ไปที่ แคปนะครับไปที่รูปภาพนะครับ อัปโหลดคอมพิวเตอร์ ทีนี้เราก็สามารถที่จะหาภายในเครื่องได้หรือ หาใน ทางไอช่องค้นหาก็ได้นะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะใส่วิดีโอเข้าไปนะครับ ไปที่ แทรกแล้วก็วิดีโอ ทีนี้ก็ไปที่ หัวข้อที่เราจะหานะครับอย่างเช่นว่าระบบขับเคลื่อนนะครับ นี่ครับเราก็ได้ข้อมูลออกมาแล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ ก็เลือก ครับ ทีนี้พอได้วิดีโอแล้วทีนี้เราก็สามารถที่จะเริ่มวิดีโออย่างเช่นว่าเรา จะให้ข้อมูลวิดีโอเนี่ย จะเริ่ม กี่นาทีก็ได้นะครับเราก็กำหนดเลยเหมือนกับตัดต่อวิดีโอนะครับ เช่นว่าผม เริ่มไปที่1 3 นาทีนะครับ 1.0 นะครับ โอเคเอาอย่างนี้ก็ได้ครับเอาเป็น5 นาทีกับ6 นาทีกับ31 วินาทีนะครับ
อันนี้มันเริ่มเล่นนาทีที่
ใช่ครับ
5 ถึง
ครับ 6 นาที
6 3 7
ครับ
4. ระบบขับเคลื่อน4ล้อ หรือ 4 wheel drive หรือที่หลายคนชอบเรียกว่า
ทีนี้ก็
4x4 สำหรับรถที่มีระบบขับเคลื่อนแบบ
ทีนี้เราก็
4 wheel drive โดยมากคนมักจะเข้าใจ
ได้เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้พอได้เสร็จทีนี้ เราก็สามารถที่จะพิมพ์เนื้อหาอะไรลงไปได้นะครับ
มีอะไรเพิ่มเติมอีก
ทีนี้ อย่างเช่นว่าถ้าเราจะแชร์ให้กับ ผู้คนนะครับก็ไปที่แชร์กดแชร์ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นว่าจะให้ ผู้ท่านมาเสนอความคิดเห็นหรือข้อความยังไงก็ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะนำเสนอระบบ ขับเคลื่อนไปให้ แชร์ที่คนที่เรารู้จักหรืออาจารย์ก็ได้นะครับ ครับผม ทีนี้ เวลาเราจะตรวจดูเช็คหรือดูสไลด์งานนะครับเราก็สามารถที่จะไปแถบ ดูตัวอย่างตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับมันจะเป็น สไลด์ขึ้นมาอย่างนี้ครับแล้วก็เวลาจะนำเสนอหรืออะไรจะมี แถบบันทึกถามคอมหรือตัวชี้ก็เหมือนกับ เราชี้อย่างตัวอย่างอะไรก็ได้นะครับ ครับผม
4. ระบบ
ครับผม ทีนี้ถ้าเราจะแชร์ไปทางเว็บไซต์หรือทางบนโซเชียลอื่นๆนะครับเราก็ไปที่ไฟล์นะครับ ทีนี้ก็มาที่ แชร์นะครับ เผยแพร่ทางเว็บไซต์นะครับแถบนี้เลยนะครับ ไปที่ลิงก์ทุก3 นาทีแล้วก็ต้องการแสดงภาพสไลด์แล้วก็เผยแพร่นะครับ กดลิงก์ ครับอันนี้เป็นการตั้งค่านะครับ สไลด์ตรงนี้ก็ได้ครับ เผยแพร่แล้วก็เขาจะถามครับว่า นี่ครับเราก็สามารถที่จะเผยแพร่อย่างที่ Facebook มาแท็บเล็ตหรือ Gmail ก็ได้นะครับครับผม ครับหลักการนี้ ของ Google Slide เนี่ยก็มันก็คล้ายๆกับนี่นะครับใน PowerPoint นะครับ แต่มันทำงานโดยที่ผ่านระบบออนไลน์นะครับครับผม ครับ สำหรับครั้งนี้นะครับ ก็ขอจบการเสนอวิธีการใช้ Google Slide แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ